ราคาเมื่อสักครู่นี้แอบเมาท์มอยกันเนอะเฮ้ยห้าสิบล้านจะทำอะไรดีวะถ้ามันมากขนาดนั้นเนอะ
คือคือแบบถ้าสมมติว่ามันมาแบบโดยแบบมาปุ๊บห้าสิบล้านเลยมันคงจะช็อกนะว่าไหม
เออ มันอาจจะค่อยๆเก็บค่อยๆมาไงแต่ถ้าเกิดมันมาห้าสิบล้านเลยไปซื้อหวยดีไหมกวาดซื้อทุกแผงลอตเตอรี่ทั่วประเทศ
เอาไปลงทุนดีกว่าไหม
เป็นการเพิ่มมูลค่าอ้าวเป็นการลงทุนอย่างเงินเงินต่อเงิน
แล้วถ้าเกิดว่าไปซื้อปุ๊บเราไม่ไม่ถูกสักใบหนึ่งอะ
ห้าสิบล้านมันคงซื้อได้ทั้งล็อตอะ หรือเปล่าอย่างน้อยแบบว่าซื้อได้ครึ่งประเทศก็โอกาสก็เยอะแล้วนะ
แล้วถูกเนี่ยถึงห้าสิบล้านไหม
มันได้เยอะนะอยู่อยู่ตอนนั้นที่เซตหนึ่งยังได้แบบว่าห้าสิบสองล้านห้าสิบห้าล้าน
ได้เยอะเหรอ โอ้โหได้เกินมาอีกตั้งหลายล้านนะ
เออเห็นไหมเป็นการลงทุน
ไม่เอาอ่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานของเราขึ้นตัวอักษรตัววิ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือสนับสนุนแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะยังคงอยู่ในประเด็นในการแสดงความคิดเห็นในวันนี้นะคะว่าถ้าคุณมีเงินห้าสิบล้านเนี่ย
อืม
คุณจะมีการใช้ชีวิตอย่างไรจะใช้ชีวิตต่างจากเดิมไหม
ค่ะ อืม
และอะไรที่ต่างกว่าเดิมอาจจะแบบว่าเอ๊ะมีการซื้อของเพื่อความสุขของเรามากขึ้นเนาะอาจจะเป็นแฟชั่นหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆหรือว่าจะเป็นรถคันใหม่บ้านหลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แต่บางคนเนี่ยพอมีเงินปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าใช้ชีวิตไม่ถูกเลยนะ
เออ
อ่าคือบางคนผิดไปเลยอะก็คือจากที่ปกติเป็นคนประหยัดนะคะพิถีพิถันในการใช้เงินเริ่มใช้เงินฟุ่มเฟือยโอ้โหอยากได้อะไรก็ซื้ออยากได้อะไรก็ใช้นะคะจนเงินห้าสิบล้านเนี่ยหมดภายในพริบตาเดียว
ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่อย่างมี
บางทีญาติมาแบบโอ้โหรู้จักกันเยอะแยะมากมายโอ้ยญาติฉันเป็นญาติของคุณคุณจำฉันได้ไหมอะไรอย่างนี้
เอ อ โหยญาติสืบไหนอะต้องไปนั่งเขียนไล่พงพงพันธ์สวดาด้วยแบบเออ่แขนงไหนแตกลายบางทีโอ้โหไกลโพ้นมากเลยนะแต่ก็แบบพอเราถูกหวยหรือเรามีเหตุที่แบบว่าได้ทรัพย์สินมรดกแบบว่าส้มหล่นก้อนโตเงี้ยก็มาแสดงความเป็นญาติแล้วรู้ไหมว่าในเรื่องของการใช้เงินเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมีวิธีการในการบริหารจัดการทรัพย์สินได้อย่างดีอย่างที่บอกไงคนที่แบบว่าไม่รู้ค่าของเงินหรือได้เงินมาง่ายจนเกินไปอ่ะบางครั้งมันอยู่กับเราแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป
ใช ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
พอไม่มีวิธีการในการบริหารไง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งอยู่ที่ประเทศจีนนะคะหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่มีคำถามปรากฏขึ้นมาว่าแล้วพอเราเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเราจะทำอะไรให้กับประเทศชาติเราจะทำอะไรให้กับสังคมบ้างแล้วเราจะสอนลูกสอนหลานยังไงเราอาจจะเห็นในสังคมปัจจุบันนี้นะแบบเหมือนกับแบบว่าเอ้ยคนอยากเป็นเศรษฐีเพราะอะไรเพราะดูเหมือนเป็นอภิสิทธิ์ชนอะคือจะทำอะไรก็ไม่ผิดเงินซื้อได้ทุกอย่างกลับกลายเป็นว่าวิธีการสอนลูกสอนหลานเนี่ยก็ผิดเพี้ยนไปทำให้สังคมมันแย่ยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อยากได้อะไรก็ต้องได้อยากซื้ออะไรก็ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าตามใจเลยคือคุณลูกอยากได้อะไรก็คุณพ่อคุณแม่ตามใจค่ะพอบางทีเนี่ยลูกไม่ได้
ใช่ อืม ค่ะ
ลูกก็แบบเกิดอาการโกรธฉุนเฉียวขึ้นมา
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็ว่าไม่ได้เพราะเป็นคนสอนลูกแบบนั้นเอง
อืม ค่ะต่อมาพอให้มรดกกับลูกไปลูกก็ผลาญซะหมดเกลี้ยงอย่างที่เราเค่ยได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่าต่อกันมาใช่ไหมคะแต่ว่ายังมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆนะแต่พอเราฟังเรื่องราวของเขาเนี่ยทำให้รู้สึกดีอะ
นะคะ ใช ค่ะ อืม ค่ะ
รู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะโดยที่เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่ะได้มีการถูกตีแผ่ในเว็บไซต์ Daily Mail ของประเทศอังกฤษซึ่งมีนำมานำเสนอมาในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะคะเป็นเรื่องราวของเศรษฐีนีสูงวัยชาวจีนคนหนึ่งที่เลือกประกอบอาชีพกวาดถนนให้กับเทศบาลแม้เงินเดือนแบบน้อยนิดอะเงินเดือนตีเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ดพันอะนะคะแต่ว่าเขาก็ทำด้วยความภาคภูมิใจและทำด้วยความรู้สึกว่าสบายใจและมีความสุขนะคะโดยที่เศรษฐีนีชาวจีนคนนี้ค่ะมีชื่อว่าอีโหยวเจินนะคะอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวเมืองอู่ชางนครอู่ฮั่นนะคะมณฑลหูเป่ยเป็นเจ้าของตึกให้เช่าสิบเจ็ดหลังมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยรวมอยู่ที่สิบล้านหยวนหรือราวห้าสิบล้านบาทของไทยแต่ว่าเศรษฐีนีชาวจีนคนนี้ค่ะเขาใช้ชีวิตที่แตกต่างไปจากกลุ่มเศรษฐีคนอื่นๆเศรษฐีคนอื่นๆเขาทำยังไงกันล่ะเขาก็ชอบอวดร่ำอวดรวยไง
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เวลาไปงานก็แบบหุยใส่เฟอร์นิเจอร์เสมือนกับตู้ทองเคลื่อนที่อ่ะประมาณว่าแบบว่า
ครบนะคะ
โจรไม่ต้องไปปล้นร้านทองแล้ว
ปล้นคนเดียวก็ได้แล้ว
คอยดักรออยู่คนเนี้ยเราดึงมันขึ้นรถไปแค่นี้คุณก็ได้ทรัพย์สินมหาศาลแล้วหรือบางคนก็แบบออกงานแบบว่าไฮโซไฮซออะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณว่าแบบว่าอวดความร่ำรวยบริจาคเงินเพื่อที่จะหวังให้คนเห็นว่าตัวเองร่ำรวย
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะแล้วก็แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะเศรษฐีนีคนนี้เนี่ยประกอบอาชีพเป็นคนกวาดถนนแล้วก็มีการล้างถังขยะให้กับเทศกิจพูดง่ายๆคืองานทำความสะอาดซึ่งหลายๆคนแบบดูถูกอะว่ามันแบบว่าเป็นงานต่ำต้อยเป็นงานที่แบบไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีแล้วเขาได้เงินเดือนนะเมื่อกี้บอกไปนี่เกินอีกนะเงินเดือนเขาจริงๆอะตีเป็นเงินไทยแค่
อืม ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทอะ
อ๋อ
คือประมาณเป็นอะไรที่แบบเป็นค่าแรงขั้นต่ำมากและอาชีพเนี้ยถ้าเกิดในประเทศจีนก็คือเป็นส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไม่มีการศึกษาหรือว่าเรียนมาน้อยคือมันไม่มีช้อยให้เลือกแล้วอ่ะก็ต้องทำแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นงานที่สุจริตแล้วก็เป็นงานที่แบบว่าสังคมก็ยอมรับในระดับหนึ่งดีกว่าไปเป็นมิจฉาชีพหรือว่าทำไม่ดีนอกกฎหมายนะคะแต่มันก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนไม่อยากทำอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ โดยเฉพาะคนรวยนะ คนรวยไม่คิดที่จะมาทำอาชีพนี้เลยคืออาชีพอื่นเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ใช่ เออ
เขาก็เลือกทำแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่อาชีพนี้แบบไม่น่าจะมีใครทำ
เออขนาดเรามีเงินไม่ถึงห้าสิบล้านแล้วให้เราเลือกกวาดถนนพูดจริงๆนะเรายังคิดดูก่อนเลยอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่เหนื่อยนะแล้วมันแบบไม่ใช่ดูถูกงานแต่มันเหนื่อยแล้วมันไม่คุ้มค่ากับเงินอะพูดง่ายๆแบบว่าตากแดดตากลมสูดควันมลพิษแล้วแบบโอ้โหแดดก็ร้อนแล้วอายุก็เยอะแล้วไปทำอย่างอื่นดีไหมนะคะและที่สำคัญนะคะเธอยังทำงานหกวันต่อสัปดาห์คือทำงานแบบว่าตาม
อืม ใช่ ค่ะ ใช่ อืม
limit ของคนปกติที่ทำงานทั้งที่เธออายุห้าสิบสามแล้วอะเป็นแบบว่าเกือบจะถึงวัยเกษียณของการทำงานแล้วนะคะทั้งหมดนี้ค่ะที่เธอทำเพราะว่าเธอสบายใจที่จะทำและที่สำคัญเนี่ยเธอต้องการที่จะใช้ชีวิตของตัวเองในการสอนคุณธรรมให้กับลูกหลานของเธอ
ค่ะ
ให้รู้จักที่จะเป็นคนที่ต่อสู้ทำงานหนัก อืมแล้วก็ไม่ดูถูกเงินของเออไม่ดูถูกค่าของเงิน
ค่ะ
ให้รู้ว่าเงินที่หามาเนี่ยหามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้จ่ายเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบนะคะแต่ว่าเหตุผลนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเธอบอกตัวเองว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยเธอจะเตือนตัวเองอยู่เสมอ
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้หลงลืมตัว คนบางคนมันก็มีหลายประเภทนะจิ๊กซอว์บางคนไม่เคยมี
ค่ะ
พอมีปุ๊บก็คือใช้เงินแบบว่าชดเชยในส่วนที่ตัวเองไม่เคยมี
ค่ะ
แบบนั้นเนี่ยต่อมาชีวิตก็จะแบบว่าไม่ไม่มั่นคงอ่ะ
ใช
คือเขาก็จะกลับไปจุดเดิมๆก็คือไม่มี
่
เพราะว่าไม่มีวิธีการในการวางแผนการใช้เงิน แต่คนบางคนลำบากยากจน
ค่ะ
แล้วแบบวันหนึ่งมีโอกาสมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วเขาก็แบบว่าจำไงจำความลำบากได้ว่าฉันจะไม่กลับมาเป็นจุดนั้นอีกแล้ว ฉันจะมีวิธีการทำยังไงก็ได้ที่จะให้ชีวิตของตัวเองอะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
โดยที่แบบว่าไม่ตกอับอีกต่อไปนะเธอต้องการที่จะย้ำเตือนค่ะว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ ใช่
และต้องใช้ความพยายามมุมานะมากขนาดไหนถึงจะได้สิ่งเหล่านี้มา ไม่ใช่แค่หลงระเริงไปกับทรัพย์สินที่มีอยู่ เนื่องจากว่านางอีโยเจินเนี่ยค่ะมีการเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนมาก
ค่ะ
ยากจนขนาดไหน ยากจนขนาดที่ว่าเธอเนี่ยเรียนจบแค่ชั้นมัธยม แล้วออกมาทำงานที่สวนผัก ต้องตื่นแต่เช้าอ่ะ ตื่นตั้งแต่แบบว่าตีสามนะ มาเด็ดผักมาล้างผัก
อืม
แล้วก็ต้องแบกผักน้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโลกรัมอ่ะ คือน้ำหนักประมาณพี่กับจิ๊กซอว์รวมกันอ่ะ เป็นน้ำหนักของผักที่เขาแบกไปขายที่ตลาดทุกวันน่ะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วแบกไปคือขี่จักรยานไปนะ คือมันก็หนักแหละ เพราะว่าเราต้องถ่วงถ่วงน้ำหนักของผักที่มันอยู่ทั้งข้างหน้าข้างหลังเรานะ
ใช่
แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกวันตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตนะ แต่ว่าชีวิตของเธอเนี่ยมาเปลี่ยนค่ะ ก็ต่อเมื่อเธอมาแต่งงานนะคะ แล้วเธอกับสามีเนี่ยก็ช่วยกันเก็บหอมรอมริบจนสามารถที่จะสร้างบ้านสามหลัง เออไม่ใช่สามหลังบ้านสามชั้นหนึ่งหลัง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเก่งมากนะ แต่ว่าคงใช้เวลานานพอสมควรแหละ จากไม่มีอะไรเลยจนค่อยๆเก็บเงินเก็บทองช่วยกันสร้างช่วยกันเริ่มขึ้นมาจนได้บ้านสามชั้นหนึ่งหลัง
อื ม
แต่ว่ามันไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะอะไรอยู่กันสองคนสามีภรรยาแล้วบ้านสามชั้น
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมเป็นเราก็ดีบ้านหลังใหญ่ฉันก็วิ่งไปวันดีคืนดีเธอก็นอนห้องนึงฉันก็นอนกันคนละชั้นไปเลยมีความสุขหลั่นล้าแต่เธอไม่คิดแบบนั้นค่ะเธอคิดว่าเราต้องใช้ทุกทรัพย์สินเนี่ยให้มีประโยชน์สูงสุดเธอเปิดให้เช่า
ค่ะ อื
เออชั้นชั้นสองชั้นสามที่เธอไม่ได้ใช้เนี่ยเธอเปิดให้เช่าแล้วก็มีการมีคนมาเช่านะแล้วก็ขยายกิจการออกไปเรื่อยๆไม่กี่ปีต่อมามันก็เริ่มมีการขยายมูลค่าของทรัพย์สินไงก็กลายเป็นมีตึกห้าชั้นสามหลังเออค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเธอก็มีการปล่อยให้คนเช่าแบบนี้นะคะเป็นการลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์จนกระทั่งในปี
ม ค่ะ อืม
สองพันสอง เนี่ยเธอมีตึกให้เช่าทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หลัง
อื ม
แต่ว่าภายหลังเนี่ยเธอได้ขายออกไปสี่หลัง แต่นั้นมันไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่าเธอยังเหลืออีกสิบกว่าหลังอย่างที่บอกมูลค่าห้าสิบล้านบาทนะอย่างไรก็ตามเนี่ยเธอเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าสุขสบายแบบว่าใช้ชีวิตเหมือนคนที่แบบนั่งกินนอนกินทุกๆเดือนก็ได้รับค่าจ้างเหมือนคนส่วนใหญ่ที่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะทำแบบนี้เป็นเราเราคงจะทำแหละ
ค่ะ ใช่
นะเพราะรู้สึกว่าเดือนเดือนหนึ่งได้ค่าจ้างอยู่แล้วตายตัว
อยู่เฉย ๆก็ได้
ใช่แต่เธอเนี่ยยังออกไปทำงานนะคะไปทำงานเพราะว่าเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่อยู่เฉยไม่ได้นะแล้วเธอเนี่ยต้องการจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆของเธอค่ะจิ๊กซอว์เพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่จะเอาเงินมาให้คนที่อยู่เฉยๆคือเงินทองมันไม่ได้ไหลมาตามอากาศไม่ใช่แบบว่านั่งรอบุญรอวาสนาแล้วมันจะได้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดจากการที่เราต้องลงมือทำเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราทำอย่างเต็มที่แล้วทำด้วยความที่แบบว่าเห็นคุณค่าของเงินสักวันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งแน่นอนแล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยหลงไหลกับสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ให้แบบว่าใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปวันๆนะคะแล้วเธอบอกอย่างนี้ด้วยนะเธอมีการขู่ลูกด้วยนะจิ๊กซอว์เธอบอกลูกชายแล้วก็ลูกสาวเธอว่าถ้าเธอนะสองคนไม่ทำงานฉันจะเอาเงินห้าสิบล้านทั้งหมดเนี่ยให้การกุศลของจีนให้หมดเลย
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โห
ถ้าอย่างงั้นก็ดีนะ
ใจเด็ดมาก แต่พี่เชื่อว่าเขาให้จริงๆนะ
ใช่
พอดูท่าทางเขาเป็นผู้หญิงที่แบบมีอุดมการณ์เขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบให้คนขี้เกียจทำงานอะ
ค่ะ
แต่ใครเป็นลูกคนนี้มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะ
อึ้งอะ
เออดีตรงที่ว่าอย่างน้อยมันมีทรัพย์สิน support อยู่แล้วไงห้าสิบล้านแต่ข้อเสียก็คือว่าคุณต้องเป็นคนไม่เลือกงาน
เออ ค่ะ ใช
ในเมื่อ่แม่คุณเป็นคนกวาดถนนล้างถังขยะให้เทศบาลได้คุณก็ต้องทำแล้วรู้ไหมลูกชายกับลูกสาวเธอเลือกประกอบอาชีพอะไรนะ
ไม่รู้
ลูกชายเนี่ยเลือกเป็นพนักงานขับรถ
ค่ะ
มีรายได้ สองพัน หยวนต่อเดือนตีเป็นเงินไทยมันหยวนละห้าบาทโดยประมาณ
ค่ะ
ก็ประมาณเดือนละหมื่น
อื
คนมีเงินทรัพย์สินห้าสิบล้านยอมมาทำงานเดือนละหมื่นในขณะเดียวกันกับลูกสาวเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทกินเงินเดือนประมาณ
ม ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถามว่าเยอะไหมโอเคมันอาจจะเยอะถ้าเทียบกับแม่แต่คิดดูว่าเป็นเศรษฐีย่อยๆอ่ะคิดดูค่นจีนที่มีเงินขนาดนี้ถือว่าเป็นเศรษฐีย่อยๆนะเพราะว่าจีนเขาเป็นคอมมิวนิสต์ไง
ใช อืม
อืมก็เลยเหมือนกับแบบว่าเอ้ยเขาสอนลูกดีอ่ะ
ใช่ แต่คนจีนต้องบอกว่าเป็นคนที่พิถีพิถันในการเก็บเงินนะแล้วก็รู้วิธีการเก็บเงินที่ดีมาก
ใช่
เป็นคนประหยัดแล้วก็ขยันมาก
อืม
สังเกตว่าเขาจะแบบ อย่างคนจีนที่มาอยู่ไทยของเราเนี่ย จะเห็นว่าจะมีอาชีพทุกคน
เหมือนหนังเหมือนหนังสมัยเก่าๆใช่ไหมลอดลายมังกรกนกลายโบตั๋นอะไรเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยเขาลำบากมากเขาทำงานทุกอย่างเลยจริงๆนะแบบว่าเคย่ดูแบบหนังจีนเอ้ยหนังหนังไทยนี่แหละเป็นเหมือนกับชีวิตของคนจีนซึ่ง
อา อาใช ใช ค่ะ
ตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีแต่เขาย้อนไปดูชีวิตสมัยเก่าแบบว่าทำทุกอย่างอ่ะเหมือน่กับแบบตากทำความสะอาดห้องน้ำสูบส้วมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอาหารน่ะเคยดูป่ะที่แบบว่าก้อนกรวดอ่ะก้อนกรวดผัดเกลือแล้วก็มาแช่ข้าวต้มแล้วกินแบบนั้นทุกมื้อทุกมื้ออะ
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
แอบคิดว่าอื้อหือกว่าจะรวยเนี่ยเสี่ยงต่อเป็นโรคขาดสารอาหารมากเลยนะ
เยอะมากเลยนะ ไม่แต่เขาก็มีวิธีการสอนลูกหลานเขาในแบบของเขานะ
เออ
และที่สำคัญคือสอนแล้วได้ผลจริง
ใช
ถ้าคนไทย่เนี่ยนำแบบอย่างของคนจีนบางส่วนอะที่รู้สึกว่าดีอะเช่นแบบว่าบางทีเรื่องของการประหยัดเรื่องของการใช้เงินนะคะ
อืม
หรือว่าเรื่องของการอดออมเนี่ย ถ้าคนไทยนำมาใช้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งส่วนหนึ่งกลุ่มคนเลยที่ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วเขาก็แบบไม่ไม่หลงลืมตัวเองด้วยนะไม่หลง่ลืมรากเหง้าเราจะเห็นจากในส่วนของเวลาแบบเทศกาลสำคัญสำคัญตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนึกถึงบรรพบุรุษถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็จะกลับไปที่ประเทศจีนหรือถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็จะแบบว่าสอนลูกหลานให้เป็นคนกตัญญูกตเวทีพูดถึงคนจีนเนี่ยเออหลักสำคัญสำคัญด้านศีลธรรมของเขาเนี่ยที่เด่นๆเลยนะคือเรื่องของการประหยัดอดออมแล้วก็เรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะ
ใช อืม ค่ะ ค่ะ ใช
คือ่เขาจะเป็นคนรู้คุณคนมากนะมันก็เลยแบบว่าวันนี้เรานำเรื่องนี้มานำเสนอคุณผู้ชมค่ะทำให้เห็นว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงๆนะคนที่มีความคิดแบบนี้
คือตอนแรกไหมตอนแรกที่ฟังของผู้เรื่องของผู้หญิงคนนี้จิ๊กซอว์คิดว่าเขาคงจะแบบถูกหวยหรือว่าได้เงินมรดกอะไรอย่างเงี้ยมาแบบห้าสิบล้าน
ใช่ อ๋อ
แต่นี่คือเขาทำเขาสร้างด้วยตัวเองกับสามีของเขา
ค่ะ
โดยให้มีห้าสิบล้านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบยากนะที่คนคนหนึ่งจะทำได้แต่เธอสามารถทำได้
ใช่ ใช่
โดยที่เธอใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวเธอเนี่ยในการสร้างเงินเหล่านี้
อืม
เออ
นะน่าตบมือให้เนอะ
ใช่
เราก็เป็นเป็นแบบว่าเป็นข้อเตือนใจให้กับเราด้วย
อ๋อ นึกออกแล้วเมื่อเช้าจิ๊กซอว์มีห้องที่ไหนบ้างพี่จะไปซื้อคอนโดให้เช่า
อันนั้นยังมีไม่ถึงห้าสิบล้านเลย
อ๋อจริงอ่ะ
มีปลานในอนาคต นี่ไงมันต้องเริ่มจากการแต่งงานก่อนเราต้องช่วยกันสร้างเห็นไหมเรายังยังไม่เจอ
อ๋อ ค่ะ
keyword สำคัญนี่เราเจอเราเราเราหาต่อไป
อืม หาต่อไปใช่ไหม
เราก็ยังคงหาต่อไป แล้วก็หาต่อไปอย่างนั้นแหละ
ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
นะ อ่ะค่ะอ่ะจิ๊กซอว์มีเรื่องอะไรมาฝากกัน
แน่นอนนะคะเรื่องของจิ๊กซอว์นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประจำเดือนของผู้หญิงคือบางทีเนี่ยืผู้หญิงบางคนนะคะจะบอกว่าประจำเดือนเป็นเรื่องปกติแต่เรื่องปกติที่เราบอกว่าปกติทุกๆวันเนี่ย
อ ม อืม
มันไม่ใช่ปกติแล้วสิ
อ้าว
คือบางทีไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่ามันมาทุกๆเดือนมันมาขาดเดือนบางเดือนมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาเยอะมาน้อยคุณก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจกับมันก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลที่ทำให้คุณเกิดโรคต่างๆได้มากมายเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบอันตรายมากเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือน
อืมอืมอืม
อยากรู้ไหม
อยากรู้แต่ว่าไม่มีปัญหาแล้วนะแต่มีปัญหาแบบว่ามีบางครั้งแบบปวดท้องแบบปวดท้องมากอะแล้วแบบว่าทำงานไม่ได้เลยอะ
ค่ะ อืม
เอออันตรายหรือเปล่าอะ
นะเดี๋ยว อันตรายไหมก็เขาบอกว่าก็มีเรื่องบางส่วนที่อันตรายแต่บางส่วนก็สามารถไปพบแพทย์ก่อนและให้เขาช่วยในการแบบว่าหาข้อมูลต่างๆว่าเฮ้ยเราเป็นเนี่ยเป็นมากน้อยแค่ไหนมันมีผลอาการเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรบ้างนะคะพอได้ข้อมูลจากแพทย์เขาก็จะมีวิธีการรักษาให้เรา
อ๋อ อืม อืม
นั่นเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าเจ็ดข้อปัญหาสำคัญของผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนแบบแปลกๆหรือว่าเราเป็นกันอยู่ประจำทุกๆเดือนเนี่ย
ค่ะ
มันมีส่วนไหนที่แปลกบ้างแล้วสามารถเกิดโรคอะไรได้บ้างช่วงหน้าค่ะ